ว่าด้วยเรื่องครีมกันแดดเนี่ยถ้าใครไม่ทาเนี่ยถือว่าผิดมหันต์มากนะ เพราะแดดประเทศไทยเนี่ยมัน so hot เกิน ถึงแม้ว่าเราจะอยู่ในร่มหรือว่าในออฟฟิศนะคะ เราก็ต้องทาไม่งั้นเนี่ยหน้าเราจะขึ้นฝ้า แรงมากค่ะคุณพี่ แล้วกันแดดที่ติดเทรนด์ยอดฮิตในช่วงนี้จะเป็นอะไรไปไม่ได้เลย นอกจากแบบแท่งหรือแบบ stick แล้วมันต่างจากครีมยังไงวันนี้มีคำตอบค่ะ กันแดดแบบครีมกับแบบแท่งแตกต่างกันยังไง ใครรู้บ้างเอ่ย งั้นไปดูเลย หนึ่ง เนื้อสัมผัสแบบครีม เนื้อสัมผัสมีความชุ่มชื้น เหมาะสำหรับการทาบนผิวหน้าและร่างกาย ส่วนใหญ่ให้ความชุ่มชื้นและเหมาะสมกับผิวแห้ง แบบแท่ง เนื้อสัมผัสแห้งกว่า และสามารถใช้ทาซ้ำเฉพาะจุดได้ง่าย เหมาะสำหรับคนที่ต้องการความสะดวก และไม่ทำให้รู้สึกเหนียวเหนอะหนะ สอง การใช้งาน แบบครีมเหมาะสำหรับการทาทั่วใบหน้าและร่างกาย เหมาะสำหรับการใช้งานก่อนแต่งหน้า และมักจะใช้งานเป็นขั้นตอนใน skincare routine แบบแท่งใช้ง่าย พกพาสะดวก เหมาะสำหรับการทาซ้ำระหว่างวันและทาเฉพาะจุด สาม ประสิทธิภาพการกันแดด แบบครีม มีค่า เอส พี เอฟ และ พี เอ สูง นิยมใช้บริเวณที่ต้องการการปกป้องจากแสงแดดอย่างครอบคลุม แบบแท่ง ประสิทธิภาพในการกันแดดอาจใกล้เคียงกับแบบครีม แต่ขึ้นอยู่กับผลิตภัณฑ์ มักเน้นการทาซ้ำง่ายในเฉพาะจุดที่ต้องการ ทาทับเมคอัพได้ สี่ ประเภทผิวที่เหมาะสม แบบครีม เหมาะกับทุกสภาพผิว แต่ผิวอาจมันและรู้สึกเหนอะหนะได้ แบบแท่ง เหมาะกับผิวมันหรือผู้ที่ไม่ชอบความมันเหนอะหนะและคนที่ต้องการกันแดดแบบ matte ห้า ข้อดีกันแดดแบบแท่ง หนึ่ง ขนาดกระทัดรัดพกพาง่าย สะดวกต่อการใช้งาน สอง ไม่ต้องเลอะมือในขณะที่ใช้งานเพียงแค่หมุนหรือเปิดฝาก็สามารถทากันแดดบนผิวหน้าได้ทันที สาม เบาสบายไม่หนักหน้าไม่เหนียวเหนอะหนะ สี่ หมดปัญหาหน้าลอย หน้าวอกหรือหน้าเทาเกิดขึ้นได้น้อย น้อยกว่าการทากันแดดแบบปกติ ห้า สามารถปกป้องผิวจากแสงแดดและรังสี ยู วี ได้ทั้ง ยู วี เอ และ ยู วี บี ข้อเสียของกันแดดแบบแท่งที่คุณควรรู้ก่อนตัดสินใจเลือกใช้ แม้กันแดดแบบแท่งจะดูสะดวกและพกพาง่าย เหมาะสำหรับการทาซ้ำระหว่างวัน แต่ก็มีข้อเสียบางประการที่คุณควรพิจารณาก่อนเลือกใช้ หนึ่ง ปริมาณการใช้เพื่อให้ได้การปกป้องผิวจากแสงแดดอย่างเพียงพอ คุณอาจต้องใช้กันแดดแบบแท่งในปริมาณที่มากกว่ากันแดดแบบโลชั่น ซึ่งอาจทำให้หมดเร็ว สอง การเกลี่ย เนื้อกันแดดแบบแท่งบางครั้งอาจเกลี่ยยากกว่าโลชั่น โดยเฉพาะบริเวณที่ผิวมีรอยหยักหรือซับซ้อน อาจทิ้งคราบหรือไม่เรียบเนียน สาม การปกปิด กันแดดแบบแท่งอาจไม่เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการปกปิดรอยแดงหรือจุดด่างดำ เนื่องจากเนื้อผลิตภัณฑ์อาจไม่ให้ความปกปิดเท่าที่ควร สี่ สี่ ราคา โดยทั่วไปแล้วกันแดดแบบแท่งมักมีราคาสูงกว่ากันแดดแบบโลชั่นในปริมาณที่เท่ากัน ห้า ประเภทของผิว ผู้ที่มีผิวแห้งอาจรู้สึกว่ากันแดดแบบแท่งทำให้ผิวแห้งตึงได้ง่ายกว่า เนื่องจากเนื้อผลิตภัณฑ์มักจะค่อนข้างแห้ง
การใช้กันแดดแบบแท่งเนี่ยในวันที่เราแต่งหน้าจัดเนี่ยยิ่งไม่ควรทาเด็ดขาดเลยนะคะ เพราะมันจะทำให้เครื่องสำอางเนี่ยจางลงไปอีก จริงๆแล้วการใช้กันแดดแบบแท่งเนี่ยมันเหมาะกับวันที่เราแต่งหน้าสบายๆเบาๆ และยิ่งถ้าวันไหนหน้าสดเนี่ยยิ่งดีเลยล่ะค่ะ และที่สำคัญการใช้กันแดดแบบแท่ง คือการใช้กันแดดที่ถึงประสิทธิภาพ ถึงปริมาณ และเหมาะกับกิจกรรมค่ะ